ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่ผมพูดเป็นประจำอยู่ตลอดเวลาเรื่องของคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนั่นผมยึดถือมาตลอดและพูดมาตลอดไม่ว่าใครก็ตามในโลกสมัยใหม่จะแต่งคำยังไงมาก็ตามแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะแต่งแบบไหนยังไงก็ตามมันก็มาจากต้นตอคือตรงนี้แหละต้นตอของคำที่ถูกต้องก็คือว่าถ้าท่านมีความพยายามความสำเร็จมันมาถึงแน่นอนแต่พอมาในโลกสมัยใหม่นี้คำว่าความพยายามนี่ก่อนที่จะมีคำว่าความพยายามมาถึงตัวท่าน มันมีมาก่อนอีก คือท่านต้องไม่ยอมแพ้ครับท่านต้องไม่หยุดนิ่ง ท่านต้องไม่หยุดนิ่งก่อนท่านผู้ชมจำ บอสป็อปได้ไหมบอสป็อปซึ่งเรียกว่าอาจารย์ป็อปก็ได้คนนี้ที่ทำออนไลน์ไง เมื่อก่อนน่ะเขาขาย สังฆทานอยู่แถวตลาดไทยอ่ะนั่นน่ะ ได้วันละ300 บาท300 บาทจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเขายอมกับชีวิตคือยอมอ่ะยอมเอาฉันอย่างเงี้ยแล้วอยู่อย่างนี้ไปตลอดไปเขาก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นผมไม่ได้ว่าขายสังฆทานไม่ดีนะเดี๋ยวจะมาว่าผมอย่างนี้แต่เขาเป็นคนไม่ยอมเขาว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นในชีวิตเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำไงเขาไปพบเรื่องราวของการค้าขายออนไลน์เนี่ย เขาไปพบจากการเข้าไปเรียนนะพอไปเรียนรู้แล้วทำไม่พอปัจจุบันกลายเป็นอาจารย์สอนคนแล้วด้วยเขาได้หลายสิ่งหลายอย่างมาก จากการไม่ยอมหยุดนิ่งฮะ เขาไม่ยอมอยู่กับที่ไม่ยอมหยุดนิ่งแล้วเขาคิดว่าวิชาความรู้ที่เขามีมันมีค่ามากกับทุกคนเลย วันนี้เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่หลังจากออกรายการไปแล้วเนี่ยเขาได้อะไรบ้างแล้วเขาอยากมาบอกอะไรเราอีกขอเชิญท่านผู้ชมพบกับอาจารย์ป็อปหรือบอสป็อป คุณหัสยานนท์ เอกชิสนุพงศ์ครับ สวัสดีครับป๊อปสวัสดีลูกสวัสดีครับขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีครับคุณอา ครับได้
เมื่อกี้ที่อาพูดไปมันถูกไหม
ครับถูกครับ
คิดถึงขนหลังไหมคิดถึงอดีตไหม
ใช่เลยครับ
ถ้าวันนั้นเราแม้แต่ยอมนิดเดียวเราช่างมันเถอะไม่เป็นไรชีวิตมันก็อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็อยู่อย่างนั้นใช่ป่ะ
ถูกครับคือคนส่วนใหญ่ชอบดูถูกตัวเองว่าอะไรที่เราทำไม่เป็นทำไม่ได้แล้วเราจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ผมมีความเชื่อว่าสุดท้ายคนเราเลือกเกิดไม่ได้อาจารย์แต่เราเลือกที่จะเป็นได้เราไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเรามีความขยันเราเอาความขยันมาใช้เนี่ยเราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แต่มันต้องขยันให้ถูกที่ก่อน
ใช่ ถูก
อันนี้สำคัญ
ต้องรู้จักว่าเราจะพยายามตรงไหนและพยายามเพื่ออะไรไอ้ความสำเร็จมันมาจากตรงนั้นก็จริงแต่มันต้องถูกที่ถูกเรื่องถูกเวลา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกเลยครับ
แต่เวลาคุณไปพบกับศิลปะการค้าขายบนออนไลน์คุณรู้เลยใช่ไหมว่าทุกคนทำได้
ครับ ครับ โอ้โหมันเป็นอาชีพ
นี่
ครับต้องบอกว่าออนไลน์มันเป็นอาชีพที่ไม่ได้เหมาะแค่กับเด็กผู้ใหญ่คนมีอายุคือมันเหมาะกับคนทุกเพศทุกอาชีพทุกวัยไม่ว่าจะทั้งคนทำงานประจำเจ้าของธุรกิจหรือพี่ๆที่เกษียณอายุเพราะทุกคนเล่นออนไลน์
ใช่
ทุกวันนี้ผมกล้าพูดว่าเราจับมือถือมากกว่า กอดสามีหรือกอดภรรยาที่บ้านอีกนะครับขนาดนั้นเลย
อันนั้นไม่ต้อง พูดเลยเรื่องจริงฮะเรื่องจริงฮะไม่ใช่ทุกวันนี้วันไหนๆก็แหมมือถือนะฮะ
<laughs> ครับ <laughs> ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ใครติดก็ติดอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนคุณจำได้หรือเปล่าไม่ทราบนะคุณอาจจะยังเด็กเกินไปนะเมื่อก่อนเขาบอกว่าอย่าเล่นมือถือบนโต๊ะอาหารเพราะมันไม่สุภาพ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าขึ้นโต๊ะอาหารแล้วใครไม่เล่นมือถือ
<laughs> ผิดธรรมเนียม
ถือว่าผิดปกติครับมันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
ใช่ครับ
โลกเป็นอย่างนั้นตอนนี้กลับมานิดนึง
ครับ
เมื่อกี้เราพูดว่าจริงๆคุณออกรายการผมไปแล้วชีวิตมันเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงไหมเล่าเรื่องตรงนี้ก่อน
ครับ โอ้ก็ อย่างแรกเลยเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีคนรู้จักเลยแต่ตั้งแต่มาออกรายการคุณอาไปมีคนรู้จักเราในฐานะอาจารย์เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากตัวเราละกลับกลายเป็นว่าคนรอบๆตัวคนรอบข้างเช่นคนอื่นๆที่เขาไม่ได้รู้จักกับเราอ่ะแต่เขามาเรียนรู้แล้วเขาเอาความรู้เหล่านี้ครับไปใช้ในสินค้าในธุรกิจที่เขามีแล้วเขาก็ขอบคุณกลับมาว่าโหขอบคุณมากเลยเขาจากวิกฤตไม่รู้ว่าจะหาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกยังไงเขามีรายได้อีกกระเป๋าจากเจ้าของธุรกิจบางคนเกือบจะปิดกิจการไปแล้วธุรกิจจากแย่ๆโตขึ้น
อืม
กลายเป็นว่าทุกวันนี้เขารู้สึกโอ้โหถ้าเขาไม่ได้มาดูรายการคุณอาในวันนั้นเราไม่ได้มาเรียนรู้กับเราในวันนั้นวันนี้ชีวิตเขาอาจจะแย่แล้วก็ได้แต่กลายว่าทุกวันนี้ชีวิตเขารู้สึกว่าเขาดีมากๆอันนี้สำคัญเลยครับ
อืมนั่นจริงคือเวลามาออกรายการวันละหนึ่งมีคนรู้จักละสองมีลูกศิษย์ลูกหามากขึ้น
ครับ ครับ
สามคุณพบความจริงอย่างหนึ่งไหมว่าจริงๆเมื่อกี้ที่เพิ่งพูดกันไปอ่ะ
ครับ ครับ
ทุกคนทำได้หมด
ใช่ครับในอดีตครับคุณอาจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องไปหาทำเล
ถูก
ต้องไปเสียค่าที่แพงๆทุกวันนี้มันอยู่บนมือถือมัน
ใช่
worldwide หมดเลย
ถูก
แต่แค่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้เราควรจะเรียนรู้ให้ถูกวิธีก่อนแล้วมาเริ่มต้นทำแบบถูกวิธีเราจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นเขาคือหลักๆอ่ะวิชาความรู้ที่ผมเคยถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ที่เคยติดต่อมานะครับเราจะไม่ได้เอามาจากหลักการหรือว่าวิชาการเรื่องใดเลยแต่เราเอามาจากวิชาชีวิตอะครับ
ใช่ อืม อืม
หรือเอาประสบการณ์จริงๆที่เราขายมาเอามาสอนเลยเขาไม่ต้องไปเรียนรู้ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกแต่เอาเรื่องหลักๆที่เขาต้องรู้ต้องขายเอาเรื่องแค่นี้มันก็ทำให้เขาย่นย่อระยะเวลาแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้น
คำนี้สำคัญมากย่นย่ออะไรย่อเพราะเวลามันมีค่าและมีประโยชน์เสมอ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
คุณออกรายการผมไป
ครับ
คุณเรียนรู้อะไรบ้าง
โอ้ก็ได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องของการที่ผมรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาโลกทุกวันนี้ครับคุณอามันไม่ได้หยุดเหมือนอยู่กับที่นะแต่มันเดินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็กลับมาเรียนรู้เพิ่มกลับมาพัฒนาตัวเองเพิ่มจนทุกวันนี้เนี่ยมันทำให้ผมพบว่าการขายของออนไลน์ไม่ได้เป็นเรื่องยากเหมือนในอดีต
อืม
ในอดีตเนี่ยต้องแบบมีเงินทุนเยอะๆ
ถูก
ต้องใช้ทุนเป็นหลักเป็นเจ้าของแบรนด์แต่ทุกวันนี้เนี่ยการขายของเราสามารถใช้ปัญญา
อืม
นำทุนได้แต่ทุกวันนี้คุณอาเรามีมือถือแล้วใช่ไหมครับเรามีอินเทอร์เน็ตเราอยู่ที่ไหนก็ตามเราขายได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งแล้ว
อืม อืม
อันนี้คือยุคใหม่เลยเป็นเทรนด์ใหม่
ใช้ปัญญานำ
ปัจจุบันเนี่ยการเรียนรู้ออนไลน์ไม่ต้องมานั่งประชุมสัมมนาอะไรนะครับเขาเรียกว่าเรียนรู้แบบ e-learning
อืม
e-learning คือเรียนรู้อยู่ที่บ้านเรียนรู้แบบผ่านมือถือเห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียงแล้วที่ผมชอบเลยคือมันทำให้คนที่ไม่เก่งสามารถเรียนรู้ซ้ำๆกี่ครั้งกี่วันหรือกี่รอบก็ได้จนกว่าจะเป็น
ถูก
มันก็เลยกลับกลายว่าเอ้ยฉันไม่เก่งนะแต่พอเรียนไปเรื่อยๆมันทำได้เรียนไปเรื่อยๆมันทำเป็นมันก็เลยทำให้ว่าสุดท้ายพอผมเห็นลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนไม่เจอลูกศิษย์คนไหนเลยที่เรียนรู้ แล้วขายไม่ได้
เออ ถูกต้อง
แต่ต้องเรียนนะ อันนี้สำคัญ
ถูกต้องแต่ต้องเรียนก่อนรู้วิธีการและส่วนเลือกสินค้าอะไรมาขายหรือเรื่องไงเดี๋ยวมันไปเอง
ถูกครับ ถูกต้องเลยครับ
มันก็แต่ว่าถ้าทำไม่เป็นก่อนตั้งแต่ต้น
ใช่
มันจบตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
คุณพบความจริงไหมว่าคนแก่สมัยนี้มีค่ามาก
ครับ โอ้จริงครับ
เออ
จริง ๆ ต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยบางคนเตรียมเกษียณก็ไม่ได้อยากกลับไปอยู่บ้านขอเงินลูกหลาน
เออ
แต่เขาก็อยากที่จะมีรายได้เป็นของเขาเอง
ครับ
หรือบางคนเนี่ยเกษียณแล้วอยู่เฉยๆมันก็เบื่อเขาก็อยากทำมาหากินอยากมีรายได้เพิ่ม แล้วออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอาชีพที่เหมาะแค่อ๋อต้องเป็นวัยรุ่น คนทำงานประจำเจ้าของธุรกิจเท่านั้น แต่คนในวัยที่แบบเกษียณแล้ว ก็เหมาะกับเพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาในชีวิตมากกว่าคนอื่น
ถูก
เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำได้ง่ายกว่าคนอื่น แต่เราไม่ต้องออกจากบ้านนะ
ใช่
เราอยู่ที่บ้านนี่แหละ เราเรียนรู้
แล้วคนแก่เนี่ยจับโทรศัพท์เยอะไหม
ครับ โอ้โห ผมกล้าพูดเลยตื่นเช้ามานี่
เออ
ผมเจอสวัสดีตอนเช้าก่อนเลย
วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพู
<laughs> ใช่ โอ้อันนี้จริง อันนี้จริงครับ
คนแก่จับโทรศัพท์เยอะนะครับแต่จับแบบเสียตังค์
ครับ
กับจับแบบได้ตังค์มันต่างกัน
ใช่ คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มักจะช้อปปิ้งออนไลน์ เราถนัดการซื้อ แปลว่าอะไร คือเราเน้นจ่ายเงินออกจากกระเป๋า
ใช่
แต่การเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้มาสอนให้เราจ่ายเงินออกจากกระเป๋านะ แต่เราสอนให้คุณรับเงินเข้ามาเพราะขายแปลว่าได้เงิน
อืม อืม
ซื้อแปลว่าเสียเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้เปลี่ยนจากซื้อมาเป็นขาย
เออ
จะได้เงินไปด้วย อันนี้สำคัญ
คนแก่การเรียนรู้ในเรื่องออนไลน์แบบนี้มีปัญหาไหม
จริงๆ จากที่ผมเจอเลยนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่คนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเนี่ยปัญหาน้อยกว่าคนที่มีพื้นฐานนะ
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าคนที่มีพื้นฐานเนี่ยน่าจะไปได้เร็วกว่า แต่ข้อเท็จจริงก็คือคนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยคือเขาไม่เคยเรียนรู้เขาไม่มีวิธีการมาก่อน
อืมอืม
ถ้าให้เขาไปคิดเองทำเองมั่วเองเนี่ยมันเสียเวลา
อืม
แต่พอเราสอนกลับกลายเป็นว่าเขาสามารถเรียนรู้เนี่ยในเรื่องที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนได้เร็วกว่าคนที่มีพื้นฐาน เพราะคนมีพื้นฐานบางคนเราสอนไปเขาอาจจะไปยึดติดกับความรู้เดิมๆแล้วก็มันคงไม่ดีอันนี้มันน่าจะดีกว่า
อืม
คือเขาจะตีกับตัวเองครับ
ใช่
แต่คนเริ่มจากศูนย์เนี่ยหรือคนที่แบบ
พูดง่ายมันเชื่อยาก
ใช่ อันนี้เชื่อง่ายกว่าสอนง่ายกว่า
ใช่
แล้วเราก็อย่างที่บอกก็คือ
อืม
เราอยากให้เขาได้จริง ๆ เราไม่ได้มาซีเรียสว่าสุดท้ายเขามาเรียนแล้วจะต้องมาขายของกับเรานะ
อืม ใช่
แต่สุดท้ายสำคัญคือเขาเรียนแล้วอย่างน้อยๆเขาไปใช้กับสินค้าธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่เขาจะเอาไปประยุกต์ในอนาคตเนี่ยผมว่าอันนี้มันตอบโจทย์กับตัวเขามากกว่า
เพราะไม่มีการเรียนที่บังคับว่าเมื่อเรียนกับฉันต้องขายของฉัน
ถูกครับไม่มีไม่มีเลยไม่มีใช่ครับ
ไม่มีนะครับ ไม่มีนะเป็นโลกถ้าเคยจะเคยมีหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่คงเป็นโลกเก่ามากเพราะโลกยุคใหม่อาจารย์ที่สอนอยู่นี่
ครับ ครับ
ก็ไม่มีการบังคับอย่างนี้
มันเหมือนคล้ายๆคุณอาผมมานึกถึงวันแรกตอนที่ผมจนอยู่ตอนนั้นน่ะผมก็อยากขายของออนไลน์แล้วผมเคยที่อยากจะไปเรียนรู้หลายๆอย่างเนี่ยมันติดปัญหาคือเราไม่ได้มีทุนที่จะไปเรียนแล้วเราไปเจอ
เออ เออ ไม่มีเงิน
อาจารย์ท่านหนึ่งอะครับที่เขาสอนผมมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยวันนั้นอาจารย์เขาไม่ได้หวังอะไรจากเราเลยนะเขาหวังอย่างเดียวเขาหวังดีเขาชื่ออาจารย์พอลครับ
อาจารย์อะไร ใช่
เขาหวังดีกับเราอย่างเดียวเลยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะเราตั้งปณิธานว่าถ้าเราขายของออนไลน์แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากจะเอาความรู้ตรงนั้นแหละมาแบ่งปันให้กับคนไทยทุกๆคนเลยและให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะผมเชื่อว่าคนไทยรวยเยอะๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ใช่
แล้วผมรู้สึกว่าวันนี้ออนไลน์มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะโลกในอนาคตจะเป็นโลกในยุคออนไลน์ยิ่งกว่าทุกวันนี้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนเดี๋ยวโลกมันจะบังคับให้เราเปลี่ยนแต่วันนี้เราเปลี่ยนดีกว่าเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปได้เร็วกว่าคนอื่นๆเขาพอเราไปได้เร็วเราก็มีโอกาสเติบโตเห็นช่องทางได้มากกว่าอันนี้เรื่องสำคัญครับคุณอา
ใช่ คำถามสำคัญที่คนจะชอบพูดกันตลอดเวลาแหมพูดกันดีมากเลยอยากเรียนรู้เรียนรู้ได้อะไรก็ตามแต่ฉันไม่มีเงินน่ะ
ครับ ครับ
ฉันไม่มีเงินถึงฉันเรียนรู้จนหมดเรียบร้อยแล้วฉันก็ขายของไม่ได้การขายของออนไลน์สมัยนี้ต้องใช้ตังค์ไหมครับ
ครับ ครับ หนึ่งสิ่งเลยที่ต้องไม่โกหกเลยคือทุกอาชีพทุกธุรกิจต้องใช้เงินหมดแต่ข้อแรกเลยคือต้องบอกว่าออนไลน์มันเป็นธุรกิจที่เราใช้ต้นทุนต่ำที่สุดทำไมถึงใช้คำพูดนี้ทำธุรกิจอะไรก็ตาม
เราต้องไปซื้อสินค้ามาสต็อกไหมครับ
หนึ่งสิ่งเลยครับจะขายอะไรเราต้องมีสินค้าในการขายแน่นอนแต่ข้อดีของการขายของออนไลน์ในยุคนี้เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแบกสต็อก
อ่า อ่าอ่า เออ
restock ตลอดเวลาเราสามารถที่จะเอาสินค้าล็อตแรกเนี่ยไปขายออนไลน์เพื่อทำการตลาดก่อนให้เรามีตลาดแต่หลังจากเรามีตลาดแล้วรูปแบบในการทำออนไลน์ยุคนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องสต็อกแล้วก็ได้
เออ อ่า อ่าอ่า
เราสามารถทำเป็นระบบอย่างที่บอกว่าออนไลน์แบบ work smart อ่ะ
อ่า
มีสินค้าอยู่โกดังมีคนแพ็คของจากโกดังจัดส่งไปถึงมือลูกค้าโดยที่ไม่ต้องผ่านมือเราหน้าที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รับเงินรับออเดอร์ผ่านมือถืออยู่ที่บ้าน
จบเลย
เราก็สามารถทำได้แล้ว
ไม่ต้องมายุ่งอย่างอื่นเลยมันมีวิธีการใหม่เพราะฉะนั้น
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไอ้วิธีการพวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผลเดียวนะฮะท่านผู้ชมด้วยเหตุผลว่า
ครับ
ท่านไม่ยอมอยู่เฉยนะครับ
ครับ
ใช่ไหม
สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ดูถูกตัวเองต้องเปิดใจมาเรียนรู้ออนไลน์ก่อนอันนี้สำคัญ
เออ เนี่ยคำนี้ผมชอบ เอาต่ออันนี้
ครับแล้วก็มันเหมือนคล้ายๆผมว่าในยุคนี้เนี่ยเรื่องของการทำออนไลน์หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเราไม่เป็นไม่เก่งผมกล้าพูดเลยทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันหมด
เออ
แต่สิ่งสำคัญมันคือเราต้องเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำซึ่งการเรียนรู้ออนไลน์แรกๆเนี่ยผมตอบแบบไม่โกหกกันเลยนะ มันเหนื่อยหน่อย
เออ
มันใช้เวลาหน่อยแต่คำถามคำถามเดียวอ่ะคุณกลัวความเหนื่อยไหมล่ะเพราะสุดท้ายผมว่าความเหนื่อยมันไม่ได้ทำให้ใครตายนะครับแต่มันจะทำให้เราโตเพราะฉะนั้นเหนื่อยไปเถอะเหนื่อยแล้วคุ้มกับการทำออนไลน์เพราะอาชีพออนไลน์มันไม่ได้แปลว่าเราไปเป็นลูกจ้างไปเป็นพนักงานใครแต่เราคือเจ้าของธุรกิจในรูปแบบของ
ถูก ถูก
ยุคใหม่ผ่านมือถือผ่านออนไลน์เราก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้ว
เราสามารถเปิดหน้าร้านได้อย่างสวยหรูขนาดไหนก็ได้เพราะมันเป็นหน้าร้านเสมือน
ใช่ครับ ครับ
ทำยังไงก็ได้เราไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องทำโน่นทำนี้ไม่ต้องเปิดบริษัทของตัวเองไม่ต้องทำอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารก่อนทำอะไรที่เราทำได้ก่อนทีละเล็กทีละน้อยแต่สำคัญที่สุดต้องมีความรู้
ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผ่านช่องทาง LINE นะครับให้พิมพ์ตัวแอดก่อนนะครับ AP 59 นะครับ @ap59 หรือเบอร์โทร 080-542-8945 นะครับสำหรับ 100 ท่านแรกที่ติดต่อเข้ามาตอนนี้เลย เดี๋ยวผมมีคอร์สพิเศษ 5 วัน 7 วิชาให้กับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์โดยที่เราสามารถเรียนรู้ฟรีได้เลยครับ
ฟรีเลย
ฟรีเลย เพราะเราบอกแล้วเรามาให้จริงๆ เราไม่ได้หวังอะไรจากเขาเลยหวังเดียวคือหวังดีจริงๆครับ
สำคัญที่สุดอย่าอยู่เฉยๆ
ถูกต้องครับ
ถ้ามีอะไรอยากจะบอกผู้คนอยากจะบอกอะไร
ครับ หลักๆเลยผมว่าชีวิตคนเราเนี่ยคำว่าพร้อมมันไม่มีอยู่จริง หลายๆ คนอยากเริ่มต้นทำออนไลน์ หลายๆ คนอยากขายของออนไลน์ แต่อาจจะยังไม่พร้อมเรื่องนั้น ไม่พร้อมเรื่องนู้น ไม่พร้อมเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอย่ารอให้พร้อม เราค่อยเริ่มต้นลงมือทำครับ แต่เราจงเริ่มต้นลงมือทำในวันที่ไม่พร้อม เนี่ยแหละมันถึงจะทำให้ชีวิตเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายรอคอยไม่เคยทำให้ใครสำเร็จ แต่ต้องกล้าที่จะลงมือทำนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนสำเร็จได้ครับ
คำที่เท่ที่สุดวันนี้เลย
ครับ
คำที่เท่ที่สุดวันนี้เลยจงลงมือในขณะที่ท่านยังไม่พร้อม เป็นคำที่เท่ที่สุดเลย เพราะท่านรอท่านพร้อมเมื่อไหร่ มันอาจไม่มีวันนั้น ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ป๊อปเธอเปิดแสงสว่างจริงนะ อย่านั่งนึกดิขนลุกจริงคำนี้ได้ยินคำนี้แล้วชอบใจมากจงลงมือเดี๋ยวนี้ถ้าฉันยังไม่พร้อมนั่นล่ะต้องลงมือตอนไม่พร้อมอาจารย์ป็อปหัสยานนท์ เอกชิสนุพงศ์ครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับอาจารย์ป็อปหรือบอสป็อปคุณหัสยานนท์ เอกชิสนุพงศ์ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราและนำสิ่งดีๆมาให้กับเราอีกครั้ง
ครับวันนี้ผมก็มีของขวัญเอามาฝากให้คุณอาเช่นกันครับ
ครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ
ให้คุณอาไปทานดูแลสุขภาพครับ
ดีครับขอบคุณมาก
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผ่านช่องทาง LINE นะครับ ให้มีตัวแอดก่อนนะครับ AP59 นะครับ @ap59 หรือเบอร์โทร 080-542-8945 ครับ
นั่นคือช่องทางติดต่อ อย่าพลาดช่องทางนี้นะฮะมันเป็นช่องทางเปลี่ยนชีวิตได้นะครับ อยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะ คำนี้คำที่กินใจผมมาก ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กมาผมได้ยินว่าเมื่อไหร่พร้อมเราค่อยทำนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนคนหนึ่งแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วพูดกับเราว่าต้องทำตอนไม่พร้อมนี่หรอกสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องการเรียนอันนี้ผมเห็นด้วยกับเขาเป็นอย่างยิ่งมันใช้กับทุกเรื่องในโลกไม่ได้แต่มันใช้กับการหาความรู้ได้แน่นอน
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องรอจนคุณพร้อมโน่นพร้อมนี่แล้วค่อยเรียนเพราะถ้ารอแบบนั้น เผลอๆไม่ได้เรียนหรอกและชีวิตก็ยังเดินอยู่อย่างนั้นตอนนี้ถ้ายังไม่พร้อมเรียนตอนนี้ล่ะมันถูกต้อง ลองคิดดูเองครับวันนี้เวลารายการเราหมดลงไปแล้วคงจะต้องลาท่านผู้ชมก่อนผมอาจารย์ป็อปลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ